สวยงามโอ้
อือหือดอกกระเจียวอ่อนเลยจ้าเบิ่งนี่
ย การยาว
อ่าสวยๆเลยจ้า
มาปัดโอ้สวยอยู่
อืมสวยด้วยจ้าก้านก็ไง อือหือกวกๆเลยว่ะ อือหือ
โคตรโพ
พี่น้อง
ไป ล้นกระตาล้นกระยังเลยเนาะ
มือแรกของสมุยมาหาดอกกระเจียวได้หลาย
เอออลังการงานสร้างพี่น้องเลย
ให้แต่บริบืนภูกันแล้วเนาะเพราะว่า
จัดเรียงงามๆนู่นนี่
เขาย่างตามหลืบหินเนาะ
เออ
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
มื้อนี้มีกระตากระยังเนาะ
มือมีกระตากระยังได้มือมาใส่ดอกกระเจียวโดยเฉพาะ
เออเอามื้อนี้บ่ได้หาผักหวานพี่น้อง มื้อนี้พากันเข้ามาหา ดอกกระเจียวนี่ดอกแรกแห้งมานเลยพอละ
นี่
สวยๆงามเนาะ
จ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้สมุยมาป่ากระเจียวด้วยจ้าได้ยินข่าวว่ากระเจียวออกหลายเลยเนาะ แต่ว่าบ่ป่าป่าต้นนี้ไกลอยู่เด้ เข้ามาไกลอยู่
ป่า ป่าไม้สวนไม้
แม่น
หาดอกกระเจียวอย่างเดียววันนี้บัวผักหวานเนาะ
จ้า
ไป มาฮอกกันลุยเลยพี่น้องเลย สองคนคือเก่าละ
หาไปเรื่อยๆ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 เรื่อย
เอาดอกที่สอง
ดอกที่สองจ้าสีขาวสวยมาก อือหืองามดิ เจออีกแล้วจ้า อืม สวยมากดอกนี้
กระเจียวแดง
อือหือพี่น้อง อันนี้เอาอยู่บ่
เอาเอาได้เห็นเลย
โอ้เลือกเลยนี่ อือหือ จ้าสวยๆเลย โอ้สวยเท่ดอกนี่นะ พี่น้อง นี่จ้า นี่ได้เหงามันพร้อม มาจ้า อือหือป้า แต่ละแซ่บ ดอกอ่อนๆ ป่านี่พิลึกต้นกระเจียวกันหลายๆเนาะ
อ๋อ
อือหือ อือ อือพี่น้อง
สุดสวย
สามดอกเลยจ้า นี่ อืม สองดอกพี่น้อง เมื่อนี่ลูกมันกำลังเกิดนี่ตุมุติมิอยู่
งามเนาะ
แมน
สวย
สวยๆเลยจ้า
อ๋อ ฟ้าออกฟ้าออก
อ๋อ สวยค่ะ พี่น้อง
โอ้ ย
อ่อนๆเลยจ้ากินแซ่บๆมื้อนี้ นี่คือดอกสวยๆ มึงแน่ ดอกสวยๆเลยจ้า
การยาวขนาดเนาะ
แม่น ป้าสามดอกพี่น้องถ้าทำมาเปิด มาเปิดอัน ใบต้นกระเจียวออกกับโบเห็นได้นี่ มันเป็นใบไม้หุ่มเนาะ มึงนี่
งามขักงามเนี่ย
วิตวิตตาคนได้นี่นะ
เอ้
พี่น้องสวยๆเลยจ้า
ย สวยงามโอ้
อือหือดอกกระเจียวอ่อนเลยจ้าบางนี่
ย การยาวขักเนาะ
แม่น อ่าสวยๆเลยจ้า เออ
ขาด ขาดปัดโอ้สวยอยู่
อืมสวยด้วยจ้านี่ พี่น้อง เต็มกระตาแล้ว อึบอู้ก้านอ่อนๆเนาะ ไม่ไร ดอกไงก้านก็ไง อือหือกวกๆเลยว่ะ อือหือ
โคตรโพ
พี่น้อง
เอ้ ย
อ๋อเฮ้ยสี่โหนมันแตกกันเลยนี่กำลังงามเลย
มา มา งามเป็นงามเลย
อ๋อเบิ่งนี่ทางนี้ นี่แมงมันนี่
เอาแล้วนะสะ
เออเอาเลยแหละ
เอารถ
โหนมันกำลังแตกงามๆมึงเนี่ย
เออ
ดึงออกให้โหนมันแตกแล้ว
เอาไว้เลยมันยังอ่อนอยู่นี่
อือมึงเนี่ย จ้า
เออสวยๆ
ป้าเบิ่งเนี่ยสี่โหน สองสามมือมาเอา ดอกกระเจียวสวยๆเลยจ้า
สวย นะ
อือหือต้องสองมือดึงมัน ป้า
สวัสดิการมันแหละเนาะ
สะออนแต่ก้านมันเด้อพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ยาวขาว
หวานพร้อมห้ามไปต้มนะ
หวานหวาน
มามาดอกกระเจียวขาวตัวนี้
โอ้ เป็นกระต้าเลย
อือหือ ป้าจะมางามแต่ดอกนี่นะ เอาเลยนะ
งามเนาะ โอ้
พี่น้องอ่อนๆเลยจ้า
แต่ละดอก
สมุยสะออนแต่ก้านมันนี่แหละ
สวย
พี่น้องสองดอกเลยจ้าเฮียงกันตัวลอยอยู่ จ้า ดอกกระเจียวขาวก้านมันสิน้อยกว่าเนาะ นี่
น่าอร่อยกว่า
สองดอกอยู่เฮียงเฮียงกัน แต่ว่าดอกขาวสิกินแซ่บได้มันหอม แต่ดอกสีอันพี่น้อง มึงนี่ ดอกนี่ ยักษ์ใหญ่ยังหุ่มอยู่นี่สีแดงเด้อจ้าเบิ่งนี่สวยคักก้านบักใหญ่
เท่าแล้วเนี่ย เท่าแล้วบอกพี่น้อง เลือกได้ ป่านี่เพียบเลย กระเจียวแดงล้วนๆ นี่ ส่วนตการ ให้มันอ่อนเลย
สองดอก พี่น้องสมุยเจอเราสองดอก นี่จ้า อืม สองดอกเลยสีขาว โอ้โห
เนาะ
สวยๆเลยจ้า
แถมหนึ่งดอกนี่
ใช่ใช่ใช่
สองดอกนี่มันเนี่ย
อืม อืมเอาดอกไว้ก่อน อือหือ พี่น้อง ดอกนี้จูมงามพี่น้อง ป่านี่หญ้าหลายมันละ ต้องไปเปิดหาเบิ่งตามหญ้าจ้า อ๋อ พี่น้อง ดอกกระเจียวสวยๆก็ป่านี่แหละ ป่าใหม่เนาะ มาแห่งหมานป่าใหม่กับหมานอยู่ อือหือดอกนี้แห่งจูมคักพี่น้อง สวยๆเลยจ้า นี่ เนาะ ขาวๆเลยจ้า ป้างามแห่งดอกนี่ พี่น้องนี่เนี่ยกำลังแตกกันหลายๆอีกดอกจ้า สามดอกนี่ อือหือพี่น้อง ดอกกระเจียวขาว สามดอกจ้า นี่ ขาดป๊อดเลย สวยๆ อือหือขาดเลย อือ อือหือพี่น้อง
โพดโพงโมกแตก
เต็มตาเลย เต็มตาแล้วพี่น้อง อือหือ ดอกสวยๆเลยพี่น้องป้าก้านเพิ่นน่ะ หวานๆด้วยกันผักดอกกระเจียวแดงนี่
อ๋อ งามคักเนาะ
นี่
พอแล้วบ่ปะนี่
พอเลย เดี๋ยวเอา
ล้นกระตาล้นกระยังเลยเนาะ
มือแรกของสมุยมาหาดอกกระเจียวได้หลาย
เอออลังการงานสร้างพี่น้องเลย
ใครแต่บริบืนภูกันแล้วเนาะเพราะว่า
จัดเรียงงามๆนู่นนี่
เขาย่างตามหลืบหินเนาะ
เออ
อือหือ สวยมาก หมด งามเฮงงามเฮง ดอกไม้แจกันพี่น้อง
เลี้ยงงามเด้อ
อืม
ผลงานของมันนี้พี่น้อง
สายป่ะ
ถือว่ามานมานเตะมื่นจังสิว่าซ้ำไหมเนาะ
แม่นเพราะว่าอันเฮากำลังปลาไว้ให้มันปลูขึ้นนะเนาะหลายๆเนาะ
มื่นมาเอาอีกมือหนึ่ง
สวยๆเลยจ้า
โพดโพโมกแต่งมันจะดอกงามมึง อ้าว งามเนาะวันนี้เนาะ
งามจ้าเบิ่งแน่นี่ สวยๆเลยจ้า
อือหือ
พี่น้อง
งามคักงามแน่มานเป็นมานมื้อนี้เนาะ
หมานจ้า
เออเต็มกระต้ากระยังเอาเนาะ
สมุยได้เก็บดอกกระเจียวมือแรกที่ว่าได้หลายๆพี่น้อง
งามคักงามอีหลีแต่บ่เป็นเล่นๆเลยเออ เออเอามื้อนี้ก็ซ้ำเนี่ยเนาะ
จ้า
เอากลับมื้อเขาจะมาเอาใหม่เนาะ
แมน
มามองเก้าละมื้อเนาะมาซ้ำ
แมนมาซ้ำเพราะว่าทิ่มไว้ก็หลายอยู่ที่มันกำลังขึ้นมาซ้ำนิ้วโป้นิ้วโป้นี่พี่น้อง
เออ โอเค
จ้า
เรียบร้อย
จ้า
กลับบ้าน
จ้า สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้สมุยน้ำเนเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจสิได้หาดอกกระเจียวให้เบิ่งทุกมือทุกมือจ้า ไปกลับบ้าน
กลับบ้านนี่ ผมงามพี่น้องเลยมื้อเจอกันไหมครับผม
จ้า
สวยสดงดงาม
เก็บสตาร์ก่อน
เดี๋ยว